ขอแฟนสาวแต่งงาน เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจและแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวความรักของพระเอกหนุ่มคนดังขอแฟนสาวแต่งงาน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เรียกได้ว่าเตรียมเป็นว่าที่เจ้าบ่าวอีกรายสำหรับนักแสดงหนุ่มที่ล่าสุดออกมายอมรับผ่านรายการแฉว่า ได้ขอน้องคูณแฟนสาวนอกวงการแต่งงานหลังคบหาดูใจกันมานานมากกว่า หก ปี โดยเจ้าตัวได้เปิดใจว่า ก่อนหน้านี้ก็มีการพูดคุยเรื่องนี้ วางแผนอนาคตร่วมกันอยู่แล้ว แต่วันที่ขอผมไม่มีการวางแผน จูงมือแฟนเข้าไปร้านเลย อยากได้วงไหนเอามาเลย ซื้อแหวนเพชรคาเทียให้ แล้วก็ไปขอต่อหน้าพ่อแม่เขา ขอเสร็จก็ไม่ได้บอกใคร ผู้จัดการก็ไม่ได้บอก จนผู้จัดการโทรมาถามว่า ไม่คิดจะบอกกันเลยเหรอ ก็ถามกลับไปว่า ทำไมต้องบอกด้วยพี่ มันเป็นเรื่องส่วนตัว เป็นโมเมนต์ส่วนตัว ทำไมต้องให้มีแบบแผนด้วย ทำไมต้องมีกฎเกณฑ์ ถ้าจัดงานผมตั้งใจว่าจะมีแค่เฉพาะคนในครอบครัว ผู้จัดการก็ไม่เชิญ จัดงานแต่งเล็กๆ แค่คนในครอบครัว คร่าวๆเป็นสิ้นปี แต่ยังไม่ได้วางแผนว่าวันไหน หรือไม่ก็อาจจะเป็นต้นปีหน้า ดูสถานการณ์ก่อน แฟนคนนี้ผมคบมา ห้าถึงหก ปีแล้ว ไม่หวือหวาแต่ว่ามั่นคง เป็นคนเรียบง่ายเหมือนกัน โชคดีที่เขาเป็นคนมีความคิดเหมือนเรา และสไตล์ใกล้เคียงกัน ทางทีมงานของเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสองด้วยค่ะ